ในโลกอนาคต มนุษย์ได้ควบคุมเทคโนโลยีเซลล์แม่เหล็กแล้ว ทุกคนได้บรรลุชีวิตอมตะ อย่างไรก็ตามเฉพาะชายชราผู้มีอายุ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีนี้เท่านั้นที่เป็นข้อยกเว้น เขาเป็นคนเดียวในโลกที่ไม่ได้รับการดัดแปลง และยังเป็นคนในโลก คนสุดท้ายที่จะตายตามธรรมชาติ ชายชรามีชื่อว่านีโม เอกลักษณ์ของเขาลึกลับมาก ไม่เพียงแต่ข้อมูลของเขาไม่สามารถพบได้ในเอกสารของมนุษย์ แม้แต่เขาเองก็ไม่ชัดเจนว่าเขามาจากที่ไหน เขาถึงกับไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นปีและเดือนอะไร และเชื่อว่าตนมีอายุเพียง สามสิบสี่ ปี เขาถึงกับมองทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เป็นเพียงความฝัน เพื่อเปิดเผยปริศนาชีวิตของนีโม แพทย์ได้ทำการบังคับให้เขาหลับ ขณะที่นาฬิกาตีจังหวะอย่างช้าๆ นีโมก็เข้าสู่ภาวะหมดสติอย่างรวดเร็ว เขาถึงกับนึกถึงความทรงจำก่อนเกิด ในห้องที่บริสุทธิ์ไร้ที่ติ เด็กๆที่ยังไม่ได้เกิดสามารถเห็นอนาคตได้ แต่เทวดาจะลบความสามารถนี้ก่อนที่ทารกจะเกิด ลบคุณสมบัตินี้ แต่นีโมกลับโชคดีที่กลายเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ร้ายแรง เขาได้มาถึงโลกพร้อมกับความสามารถพิเศษนี้ ซึ่งเขาสามารถมองเห็นอนาคตได้ ฟังดูเหมือนเจ๋งมาก แต่ความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะการมีคุณสมบัตินี้ทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับปัญหา ทำให้นีโมอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ทำการเลือกใดๆ ด้วยวิธีนี้เขาจะสามารถมีโอกาสทุกอย่าง วันนั้นนีโมได้พบกับหญิงสาวสามคนในสวนสาธารณะ เพียงแค่ช่วงเวลาที่ทักทาย นีโมได้รู้ผลลัพธ์ของพวกเธอทั้งหมดแล้ว หญิงสาวทั้งสามนี้จะเป็นภรรยาของเขา ไม่ใช่ว่านีโมจะต้องแต่งงานสามครั้ง แต่หมายถึงชีวิตที่แตกต่างกันสามแบบ เพียงแค่ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามไล่ตาม ดังนั้นพวกเธอจะอยู่เคียงข้างเขา ผ่านประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกันสามแบบ นี่ไม่ใช่แค่จินตนาการที่เรียบง่าย แต่มันคือความจริงที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพื่อช่วยให้ทุกคนเข้าใจเนื้อเรื่อง เราจำเป็นต้องจำหญิงสาวสามคนนี้ ในช่วงเวลาที่ยาวนาน นีโมน้อยแม้ว่าจะมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นอนาคต แต่ยังไม่สามารถมองเห็นครอบครัวของเขาได้ จะล่มสลายในที่สุด วันนั้นเขาได้ทำนายถึงอันตรายในความฝัน ว่าพ่อของเขาจะประสบภัยใหญ่ในวันนี้ และในขณะนั้นพ่อของเขาลืมเบรกมือหลังจากจอดรถ และบังเอิญได้กินวัตถุต่างชาติในอาหาร ในขณะที่พ่อของเขาหยุดชะงัก รถยนต์ได้ไหลลงตามทางลาด นีโมที่รีบมาถึงเรียกพ่อของเขา แต่ทุกอย่างมันได้สายเกินไปแล้ว ผู้หญิงถูกทับจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ แม้ว่าพ่อจะหนีจากโทษจำคุก แต่เรื่องนี้ยังได้สร้างความเสียหายให้กับครอบครัวไม่ใช่น้อย เหตุการณ์นี้ทำให้พ่อของเขาตกอยู่ในความเสียใจอย่างมาก เมื่อเวลาผ่านไป แม่เริ่มออกเดทกับผู้ชายคนอื่น และนีโมก็ทำได้แค่เพียงมองดูเรื่องนี้ ในที่สุดในปีที่นีโมอายุเก้าปี พ่อแม่ตัดสินใจแยกทางกันอย่างเด็ดขาด นีโมต้องเลือกว่าจะอยู่กับใครระหว่างพ่อแม่ ว่าจะใช้ชีวิตอยู่กับแม่ การเลือกนี้จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของเขาอย่างแน่นอน ขณะนั้นรถไฟก็มาถึงสถานีแล้ว แม่เห็นนีโมลังเล จึงขึ้นรถไฟไปคนเดียว ขณะที่รถไฟยังไม่เดินทางไกลนัก นีโมตัดสินใจอย่างกระทันหันว่าจะตามแม่ไป ดังนั้นนีโมจึงโตขึ้นภายใต้การดูแลของแม่ ในขณะเดียวกันเขาก็ก้าวเข้าสู่วัยรุ่น เขาจะเถียงกับแม่ทุกวัน เขาถึงกับแกล้งทำเป็นฆ่าตัวตายเพื่อเรียกร้องความสนใจ จนกระทั่งมีคนหนึ่งเข้ามาเปลี่ยนแปลงเขา คนนี้คือหนึ่งในสามเด็กหญิง เด็กหญิงในชุดสีแดงชื่อว่าลิซ่า นีโมชอบลิซ่าตั้งแต่แรกเห็น วันนั้นโรงเรียนจัดทัศนศึกษา ลิซ่าเห็นนีโมที่ชายหาด เมื่อมอบลิซ่าวิ่งเข้ามาเชิญนีโมไปว่ายน้ำด้วยกัน นีโมปฏิเสธเธอเพราะเรื่องหน้าตา การตัดสินใจนี้ทำให้ลิซ่าหมดความชอบต่อนีโม หายไปหมดสิ้น ทั้งสองจึงสูญเสียการติดต่อกัน และการพบกันอีกครั้งเกิดขึ้นหลังจากนั้นหลายปี ทั้งสองพบกันที่สถานีรถไฟ และในขณะนั้นลิซ่าได้แต่งงานแล้ว และมีลูกสาม คน นีโมรู้สึกเศร้าใจมาก เขารู้สึกเสียดายที่ครั้งก่อนไม่ได้ตอบรับคำเชิญของลิซ่า อย่างไรก็ตามทุกอย่างนี้ เป็นเพียงอนาคตที่นีโมมองเห็นไว้ เมื่อลิซ่าเชิญเขาไปว่ายน้ำด้วยกัน ครั้งนี้นีโมไม่ได้ปฏิเสธ แต่เขากลับบอกเธอตรงๆว่าเขาไม่สามารถว่ายน้ำได้ ลิซ่าไม่ได้ดูหมิ่นนีโมเพราะเรื่องนี้ กลับถูกความซื่อสัตย์ของนีโมทำให้รู้สึกประทับใจ ตั้งแต่ช่วงเวลานั้น บรรยากาศระหว่างทั้งคู่เริ่มมีความซับซ้อน จนกระทั่งแม่พาคุณพ่อใหม่กลับบ้าน และบุคคลนั้นก็คือพ่อของลิซ่า คู่รักที่กำลังหลงรักกันไม่ได้รู้สึกอึดอัด แต่กลับมีความสัมพันธ์ต้องห้ามกันภายใต้หลังคาเดียวกัน หลายปีต่อมา นีโมและลิซ่าได้จับมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์และดูแลลูกน้อยที่น่ารักสองคนด้วยกัน ลิซ่าบริหารบ้านได้ดี นีโมมีความสำเร็จในอาชีพ เรื่องราวนี้อาจจะควรจะจบลงอย่างสวยงาม แต่ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น วันนั้นนีโมระหว่างทางกลับบ้านจากที่ทำงาน ได้เกิดอุบัติเหตุชนเข้ากับนกกระจอก และในขณะนั้นรถพอดีไปถึงทางโค้ง เนื่องจากมุมมองถูกขัดจังหวะ รถของเขาได้พลิกตกลงไปในทะเลสาบ เนื่องจากนีโมไม่สามารถว่ายน้ำได้ อุบัติเหตุครั้งนี้ได้พรากชีวิตของเขาไป แต่ไม่เป็นไร ทั้งหมดนี้เป็นเพียงอนาคตที่นีโมเห็น เขาคิดว่าสามารถหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุครั้งนี้ได้ แต่เขาไม่ได้คิดมาก่อน การพัฒนาต่อไปกลับเกิดการเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมของพวกเขาถูกพ่อแม่ค้นพบ พ่อของลิซ่าขอหย่าทันที เขาไม่สามารถยอมรับครอบครัวแบบนี้ได้ แม้ลิซ่าจะไม่อยากจากนีโม แต่เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แล้ว ทั้งสองคนก็ต้องแยกจากกัน ก่อนแยกกันพวกเขาได้ทำข้อตกลง ว่าจะเจอกันที่ประภาคารในวันหยุดสุดสัปดาห์ ในวันที่จะมาถึง นีโมจะไปที่ประภาคารทุกสัปดาห์เพื่อรอ แต่ลิซ่าดูเหมือนจะลืมข้อตกลงในตอนแรก ตั้งแต่นั้นมาเธอก็ไม่เคยปรากฏตัวอีกเลย จนกระทั่งสิบปีต่อมานีโมยังคงโสด เขายังคงมั่นใจว่าลิซ่ากำลังรอเขาอยู่ที่ไหนสักแห่ง ขณะเดินกลับจากประภาคารและผ่านสถานีรถไฟ นีโมมีนิสัยให้เงินคนเร่ร่อน แต่ทุกครั้งที่เขาออกไป ลิซ่าก็จะออกมาจากสถานีพร้อมกับฝูงชน ใช้เวลาเพียงแค่สองนาที แต่ทำให้ทั้งสองพลาดโอกาสมากมาย ถึงกระนั้น นีโมไม่เคยใช้พลังการมองเห็นอนาคต เขารู้ว่าอนาคตไม่ใช่แค่ผลลัพธ์เดียว แต่มีผลลัพธ์มากมาย ไม่ว่าเขาจะมองเห็นอะไร เขาก็อาจจะเพราะการกระทำบางอย่าง เปลี่ยนผลลัพธ์สุดท้าย จนวันหนึ่งนีโมพบว่าไอ้ขอทานเสียชีวิต เขารีบโทรหาตำรวจ ตัวช่วงเวลานี้ทำให้ทั้งสองได้พบกันอีกครั้ง พวกเขากอดกันแน่น คนรักในที่สุดก็ประสบความสำเร็จ ลิซ่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็ยังคงโสด หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้พบกับนีโม หลังจากนั้นทั้งสองที่จากกันนานมีค่ำคืนอันร้อนแรง อย่างไรก็ตามหลังจากความร้อนแรงลิซ่ากลับเต็มไปด้วยความกังวล เพราะเธอเคยชินกับการคิดถึงนีโม ความสุขที่มาอย่างกระทันหันทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เธอกลัวว่าเธอยังไม่ปรับตัวได้ ที่จะใช้ชีวิตร่วมกับนีโม สุดท้ายลิซ่าได้ทิ้งหมายเลขโทรศัพท์ไว้ เพื่อให้ตัวเองมีเวลาพักสักสองสามวัน แต่ในขณะที่ลิซ่าเพิ่งจะจากไป หยดน้ำฝนหนึ่งหยดตกลงมา ตรงที่เปียกชื้นกระดาษโน้ต นี่ทำให้นีโมสูญเสียโอกาสเดียวไป แต่ถึงอย่างนั้นนีโมก็ไม่ยอมแพ้ เขายังคงไปที่ประภาคารทุกสุดสัปดาห์เพื่อรอ แต่การรอครั้งนี้กลับยาวนานจนถึงนับเวลานับไม่ถ้วน ลิซ่าไม่เคยกลับมาอีกเลย นีโมเสียชีวิตด้วยความเสียดายบนม้านั่งในที่สุด เวลาได้ย้อนกลับไปยังปี สองพันเก้าสิบสอง นีโมวัยชราหัวเราะออกมาหลังจากที่เขานึกถึงความทรงจำ นักข่าวข้างๆก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน พวกเขาในที่สุดก็ปลุกความทรงจำของนีโม และไขปริศนาต้นกำเนิดของเขา แต่เหตุการณ์นั้นไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิด นีโมไม่ได้หยุดการเล่าของเขา เขาบอกกับนักข่าวว่า เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตตามพ่อเมื่ออายุเก้า ปี นักข่าวฟังแล้วก็รู้สึกงุนงงไปเลย นี่มันเพิ่งพูดว่าติดตามแม่ และอีกพักหนึ่งก็บอกว่าตนเองตายแล้ว อีกพักหนึ่งกลับบอกว่ายังไม่ตาย อันไหนกันแน่ที่เป็นความจริง นีโมบอกนักข่าวว่าทั้งหมดเป็นความจริง เวลากลับไปยังสถานีที่พ่อแม่แยกจากกัน เสียงเรียกของพ่อทำให้นีโมหยุดเดิน และทำให้เขามองเห็นถึง ชีวิตที่น่าสังเวชของเขาหลังจากนั้นกับแม่ นีโมตัดสินใจที่จะอยู่ข้างพ่อ บางทีที่นี่เขาอาจพบ จุดจบที่มีความสุขของเขาเอง หกปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว พ่อเกิดอาการอ่อนแรงเนื่องจากอุบัติเหตุในอดีต แต่นีโมกลับกล้าหาญรับภาระหนักของครอบครัว ขณะดูแลพ่อที่ไม่สามารถดูแลตนเองได้ เขายังต้องทำตัวให้แข็งแกร่ง ทุกครั้งที่กลางคืนเงียบสงัด เขาจะพึ่งพาการเขียนนิยายวิทยาศาสตร์เพื่อผ่อนคลาย เดิมทีเขาคิดว่าชีวิตของเขาจะจบลงเช่นนี้ จนกระทั่งเขาได้พบกับเด็กหญิงในชุดสีฟ้า อลิส นีโมตกหลุมรักอลิสทันที แต่เขากลับเต็มไปด้วยความคิดเกี่ยวกับนิยายวิทยาศาสตร์ อลิสรู้สึกสนุกกับชายตรงที่มีเสน่ห์คนนี้ จนทำให้เธอหัวเราะอย่างมีความสุข เนื่องจากอลิสเพิ่งเลิกกับแฟน เธอจึงตัดสินใจเปิดใจเล่าเรื่องราวให้กับนีโม วันที่ต่อมานีโมได้เขียนจดหมายรัก เพื่อต้องการสารภาพรักกับอลิส ในขณะนั้นเขาจึงรู้ว่าเธอมีแฟนอยู่แล้ว ที่แท้เขาเป็นเพียงตัวสำรอง นีโมเห็นสถานการณ์เช่นนี้จึงต้องจากไปอย่างเศร้า ในระหว่างทางกลับบ้าน อารมณ์ที่ผิดหวังของนีโมชัดเจน ความเร็วรถที่อันตรายทำให้เขาประสบอุบัติเหตุ เมื่อเขาตื่นขึ้นอย่างเจ็บปวด เขาได้กลายเป็นคนไข้ที่อยู่ในอาการโคม่าในโรงพยาบาล จบแบบนี้มันช่างน่าเศร้า แต่โชคดีที่นี่เป็นเพียงอนาคตที่นีโมมองเห็นไว้ เวลากลับมาอีกครั้งที่นีโมส่งจดหมายรัก ครั้งนี้เขารอให้แฟนของอลิสออกไปก่อน เขาเข้าไปขวางหน้าน้องสาวทันที แต่อลิสบอกว่าเธอรักแฟนของเธอเพียงคนเดียว เธอจะไม่คิดถึงผู้ชายคนอื่นเลย การสารภาพรักของนีโมล้มเหลวอีกครั้ง เมื่อกลับถึงบ้านนีโมคิดทบทวนอย่างรอบคอบ เขาตัดสินใจว่าจะหาผู้หญิงที่รักเขาในอนาคต และไม่นานหลังจากนั้นเขาก็พบผู้หญิงในงานปาร์ตี้ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบเขา เธอคือหญิงสาวในชุดสีเหลือง แอนดี้ เธอยังเป็นคนที่ถูกนีโมทำร้ายมากที่สุดในเรื่องนี้ หลายปีต่อมา นีโมไม่เพียงแค่สร้างครอบครัวกับแอนดี้ แต่ยังกลายเป็นเศรษฐีชื่อดังในท้องถิ่น แต่เขากลับกลายเป็นเปลือกที่ไม่มีชีวิต ที่แท้นีโมไม่ได้รักแอนดี้ เขายังคงคิดถึงอลิสในอดีตอยู่เสมอ แม้แต่ในฝันเขายังเรียกชื่อเธอออกมาด้วย เวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ระหว่างนีโมกับแอนดี้กำลังตกอยู่ในอันตราย นี่ไม่ใช่ชีวิตที่เขาต้องการเลย เขาได้มอบทรัพย์สินทั้งหมดให้กับภรรยา แล้วเขาก็หนีออกจากบ้านในคืนที่มืดมิด เมื่อตำรวจพบแอนดี้ เธอจึงได้รู้ว่าสามีของเธอพยายามฆ่าตัวตายด้วยวิธีต่างๆ แต่สุดท้ายเขาถูกจับได้เมื่อแกล้งทำเป็นสมาชิกแก๊ง ตอนจบที่น่าเจ็บปวดนี้ไม่ใช่สิ่งที่นีโมต้องการ ดังนั้นภาพจึงกลับมาอีกครั้ง ฉากที่นีโมมอบจดหมายรัก ชายคนนี้จึงตระหนักว่าเขาไม่รักภรรยาของตน เขายังคงคิดถึงเทพธิดาที่เขารักเมื่อปีนั้น ดังนั้นนีโมจึงมอบทรัพย์สินทั้งหมดให้กับภรรยา แล้วเขาก็หนีออกจากบ้านในคืนที่มืดมิด เมื่อตำรวจพบภรรยาของเขา ภรรยาจึงได้รู้ว่าสามีของเธอพยายามฆ่าตัวตายด้วยวิธีต่างๆ สุดท้ายเขาประสบอุบัติเหตุจากการปลอมตัวเป็นแก๊งมืด แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงอนาคตที่นีโมรู้สึกได้ จุดจบที่น่าเจ็บปวดนี้ไม่ใช่สิ่งที่นีโมต้องการ ดังนั้นภาพจึงกลับไปที่ ฉากที่นีโมส่งจดหมายรัก คราวนี้นีโมเปลี่ยนกลยุทธ์ เขาเริ่มตามตื้ออย่างหนักเพื่อจีบอลิส อาจเป็นเพราะท่าทีที่ไม่จริงจังของแฟนปัจจุบัน หรืออาจจะเป็นเพราะความจริงใจของนีโม สุดท้ายอลิสก็ยังไม่สามารถต้านทานการเดินหน้าของนีโมได้ เวลาผ่านไป นีโมในที่สุดก็สมหวัง เขาและอลิสจับมือกันก้าวเข้าสู่ประตูแห่งการแต่งงาน แต่ในระหว่างทางกลับบ้าน รถบรรทุกน้ำมันข้างหน้าจู่ๆเกิดระเบิด ภรรยาใหม่ของเขาอลิสเสียชีวิตทันที ใบหน้าของนีโมก็ถูกเผาไหม้สาหัส ในวันถัดไป นีโมรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างมาก ราวกับว่าเขาได้มองเห็นทุกอย่าง เขาตัดสินใจที่จะอยู่เคียงข้างเถ้ากระดูกของอลิสตลอดชีวิตที่เหลือ ในช่วงวันต่อมานั้น นีโมได้กลายเป็นพิธีกรด้านฟิสิกส์ เขาได้อธิบายทฤษฎีจักรวาลในสถานีโทรทัศน์ นีโมเชื่อว่าจักรวาลเกิดจากการระเบิด ดังนั้นเมื่อมันขยายตัวถึงระดับหนึ่ง มันจะยุบตัวกลับสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง และจะระเบิดอีกครั้ง การทำงานของจักรวาลก็คือการหมุนเวียนเช่นนี้ และเขายังเชื่อเพิ่มอีกว่า การยุบตัวจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันเก้าสิบสอง ชีวิตเช่นนี้ไม่รู้ว่าได้ผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว จนกระทั่งเพื่อนร่วมงานของเขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า ขณะที่เขาไปเข้าร่วมพิธีศพนั้นเองที่เขาได้รู้ว่าเพื่อนร่วมงานคือสามีของลิซ่า อาจเป็นไปได้ว่านีโมได้รู้ถึงความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลในเรื่องนี้ ไม่ว่าใครจะเป็นคู่ของลิซ่า ก็อาจต้องเผชิญชะตากรรมเช่นเดียวกัน แต่เขาต้องการให้ลิซ่ามีความสุข ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะเปลี่ยนบทใหม่ ขอเพียงแค่พิธีแต่งงานของเขากับอลิสประสบความสำเร็จ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยขึ้น ภาพได้เปลี่ยนกลับไปอีกครั้ง เวลาได้ย้อนกลับไปวันที่นีโมและอลิสแต่งงาน ครั้งนี้พวกเขาหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุได้สำเร็จ และพวกเขายังมีลูกหลายคน อย่างไรก็ตามชีวิตที่มีความสุขมักจะเหมือนกัน แต่เหตุการณ์โชคร้ายกลับมีความแตกต่างกันไป ในจักรวาลนี้ อลิสเป็นโรคซึมเศร้าสุขภาพจิตอย่างรุนแรง เธอมักร้องไห้โดยไม่ทราบสาเหตุ เพียงแค่มีเรื่องไม่สบายใจก็จะโกรธง่าย ถึงอย่างนั้นนีโมก็ยังรักเธออย่างลึกซึ้ง ในที่สุดวันหนึ่งอลิสก็พูดออกมาจากใจ ในใจของเธอยังคงรักแฟนเก่า ดังนั้นจึงรู้สึกว่าชีวิตหลังแต่งงานนั้นทรมานเหลือเกิน นีโมรู้สึกตกใจอย่างมาก เขาตระหนักว่าไม่ว่าเขาจะพยายามมากเพียงใด ก็ไม่อาจชนะใจคนรักได้ คืนนั้นอลิสเลือกที่จะหนีออกจากบ้าน เธอคิดว่าการจากไปของเธอ จะทำให้ทุกคนได้รู้สึกเป็นอิสระ แต่ไม่นานหลังจากนั้นอลิสทำงานอยู่ที่ร้านตัดผม และลูกค้าที่เธอให้บริการ กลับเป็นแฟนเก่าของเธอเอง แต่เมื่อทั้งสองคนพบกันแบบตัวต่อตัว อลิสกลับไม่รู้จักผู้ชายที่อยู่ตรงหน้า ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าความรักของเธอที่มีต่อแฟนเก่าก็เป็นเพียงความหลงผิด มุมมองกลับมาที่ปี สองพันเก้าสิบสอง นักข่าวฟังเรื่องราวของนีโมแล้วรู้สึกสงสัย เขาคิดว่าข้อมูลที่นีโมให้พูดเต็มไปด้วยความขัดแย้ง คนไม่สามารถอยู่ในสองสถานที่พร้อมกันได้ และไม่สามารถตายแล้วกลับมาเป็นคนได้ นีโมเปิดเผยความลับที่น่าตกใจ แท้จริงแล้วเราทั้งคู่ไม่มีอยู่จริง เรามีอยู่เพียงในจินตนาการของเด็กชายอายุเก้าขวบคนหนึ่ง ที่แท้เรื่องราวชีวิตทั้งหมดที่นีโมเล่าเมื่อกี้ ก็เป็นเพียงจินตนาการของเขาตอนอายุเก้าขวบที่สถานี ปัจจุบันนีโมได้รู้แล้วเกี่ยวกับอนาคตทั้งหมด เขาแค่ต้องเลือกบทละครที่สมบูรณ์แบบ ในชีวิตช่วงนี้ เขาก็ไม่ได้เลือกแม่ แต่เลือกที่จะใช้ชีวิตตามลำพัง หลังจากเผชิญกับความท้าทายและการเลือกมากมาย ในบทละครชีวิตนี้ นีโมจะตกหลุมรักกับลิซ่า เขาสามารถรอลิซ่าได้ที่ประภาคาร และเขาจะมีชีวิตอยู่จนถึงอายุ หนึ่งร้อยสิบแปด ปี นีโมจึงคิดว่าตนเองมีอายุเพียง สามสิบสี่ ปี อาจเป็นเพราะเขาเผชิญกับการตัดสินใจมากเกินไป ทำให้ความจำของเขาไม่ชัดเจน วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันเก้าสิบสอง นีโมได้ต้อนรับวันเกิดของเขา ซึ่งก็คือจุดสิ้นสุดของชีวิตเขา ยังแปลกบังเอิญ ในช่วงเวลาที่เขาเสียชีวิตจักรวาลก็เริ่มมีการยุบตัวครั้งใหญ่ ชัดเจนว่านีโมถูกเรียกว่าคนไม่มีนามสกุล เนื่องจากเขามีอายุเท่ากับจักรวาล เมื่อการยุบตัวครั้งใหญ่เริ่มต้นขึ้น เวลาเริ่มหมุนย้อนกลับ เมื่อกลับไปยังจุดเริ่มต้นของการระเบิดใหญ่ของจักรวาล เวลาเริ่มเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอีกครั้ง เมื่อกาแล็กซี่แตกออกแล้วกลับมารวมกันใหม่ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกปรากฏขึ้นทีละดวง ทุกสิ่งเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ ประสบการณ์ทั้งหมดของเขาจะถูกนำกลับมาแสดงอีกครั้ง และภาพยนตร์ก็จบลงที่นี่ นี่คือภาพยนตร์ที่มีคนกล้าน้อยมากที่จะตีความ เพราะมันรวมเอาองค์ประกอบทางวิทยาศาสตร์จินตนาการมากเกินไป ผู้กำกับได้ผสมผสานแนวคิดหลายอย่างในภาพยนตร์ ฉันคิดว่าเขากำลังใช้แนววิทยาศาสตร์จินตนาการเป็นเปลือก เพื่อเล่าเรื่องปรัชญาชีวิตที่ลึกซึ้ง เราในชีวิตเหมือนกับนีโมวัยเก้า ขวบ มักคิดถึงการกลับไปแก้ไขความผิดพลาดในอดีต แต่สุดท้ายแล้วจะเหลือบางสิ่ง ความเสียใจที่พูดไม่ออก ดังนั้นความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์เป็นอย่างไร แต่ขึ้นอยู่กับการยืนหยัดในตัวเลือกของตนเอง ก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ ดูภาพยนตร์ หาเจ้าชายมืด อัปเดตภาพยนตร์ที่น่าตื่นเต้นและน่าสนใจอย่างต่อเนื่อง